วันนี้มีข่าวดีๆมาบอกครับ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยจำนวน 20,335,107 คนครับ สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติ มีประมาณ 957,319 ล้านบาทครับ 957,319 ล้านบาท ประเทศไทยนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายในประเทศไทยครับ นักท่องเที่ยว 5 อันดับแรกนะครับ 5 อันดับแรกที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย อันดับหนึ่งได้แก่ประเทศจีนจำนวน 4,065,109 คน อันดับที่ 2 มาเลเซีย 2,837,922 คน อันดับ 3 อินเดีย 1,186,288 คน อันดับที่ 4 เกาหลีใต้ 1,073,792 คน และอันดับที่ 5 รัสเซีย 996,990 คนครับ เป็นข่าวดีประเทศไทยมีอะไรดีๆ ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากมาท่องเที่ยวครับ เป็นข่าวดีมาบอกทุกผู้ทุกคนครับ เราในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ เป็นคนที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวดังกล่าว ต้องมีจิตใจที่ยิ้มสยามนะครับ มีจิตใจสนับสนุนช่วยเหลืออำนวยความสะดวกทุกด้านให้แก่นักท่องเที่ยวดังกล่าว จึงมีข่าวดีมาบอกแต่เช้าครับ ขอบคุณครับ